ดีจ้า ปัญหาวันนี้คือ ประตูมันค้างแล้วมันไม่เด้งกลับ ไม่หักด้วยมา ก่อนอื่นเลยก็รื้อประตูนะครับรื้อประตูก็จะมีอยู่ 2-3 จุด จุดแรกเลยก็ตรงนี้เป็นฝาเงี้ยครับ นี่เอาไขควงแงะขอบแล้วก็งัดขึ้นมาปั๊บ จะเห็นรูน็อต2จุดถอดออกเลย จุดที่อีกจุดหนึ่งก็คือจุดนี้ขันน็อตออกนะครับ มันมีน็อตอยู่ตรงกลาง ขันออกมาเสร็จปั๊บดูใกล้ๆดึงออกมา เห็นไหมเขียวๆตัวนี้หาอะไรงัดออกมาทางนี้ ทางด้านเราปั๊บไม่หักก็พังปั๊บเห็นไหมเสร็จแล้วกดลงหลุดอีกจุดหนึ่งผมไม่แน่ใจนะมันต้องถอดไหมแต่ผมถอดนี่ ตัวล็อกมันเป็นเกลียวนี่นะ ดึงขึ้นมาให้พ้นร่องเนี้ยแล้วก็ขันออกได้เลยโอเคส่วนตัวนี้มันเก่าแล้ว ผมก็นึกวิธีแงะไม่ออก ก่อนอื่นเลยผมถอดคิ้วตัวนี้ออก ตัวนี้นะ วิธีถอดก็เอาไขควงแหย่แล้วงัดขึ้นทีละหน่อยทีละหน่อยงัดงัดงัดมันจะเป็นแบบหนีบเนี่ยมันจะมีตัวนี้เป็นตัวหนีบในร่องนะครับโอเคถอดออกปั๊บรถผมอ่ะมันดันขึ้นไม่ได้แล้วก็เลยงัดออกมาเลยปั๊บทำไมงัดออกมาแล้วมันกลไกแบบไหนมาดูเห็นร่องนี้ไหมนี่มันจะมี3จุดล็อกได้ตัวนี้ไว้นี่เดือยนี่เห็นไหมมันจะกดร่องกดกรึบลงไปอีตอนใส่ง่ายไอตอนถอดง่าย ตอนใส่โคตรยาก แล้วก็จะมีกิฟก็จะอยู่ข้างหลังตามแผงเนี่ยตัวนี้เห็นไหมกิฟตัวนี้มันจะเกาะอยู่กับรูตัวนี้เห็นไหมมันจะมีทั้งแบบสวมลงกับดึงข้างนะผมไม่แน่ใจแต่ผมมันผูกหมดแล้วก็ช่างมันครับ ไปหาวิธีกันเอาเองครับ โอเคมาถึงส่วนที่จะรื้อดูตอนแรกนึกว่าหักนึกว่าเหล็กมันมีปัญหาฮะ ก็เลยลองส่องเข้าไปดู เปิดไฟแป๊บนึง นี่ อันนี้คือมือจับข้างนอกมันกดมาเห็นไหม แต่ว่านี่มันค้างอยู่ตรงนี้ เห็นการค้างไหม แล้วก็ ไอตัวคันที่ดึงมือ คันนี้ เห็นไหมมันก็ยังไม่ถึงเลยนะ เนี่ยมันไปค้างอยู่ ผมก็เลยเดาว่าเป็นที่ตัวนี้มอเตอร์ ก็ว่าจะถอดมอเตอร์มาดูมอเตอร์ก็จะมีน็อต3ตัว โอเค มาอันนี้มาด้นสดด้วยกันใหม่เลย ไม่เคยถอดเหมือนกัน มันน่าจะติด ของตัวล็อกด้วยนะ มีปลั๊ก เดี๋ยวผมขอไปดูกลไกแป๊บนึง เดี๋ยวต่อ โอเคผมเจอละ นี่ เห็นไหม เหลืองๆนะ เหมือนกันนั้นเลย เดี๋ยวลองเอาไขควงงัดดู ไม่เลื่อนก็หัก โอเค เนี่ยเลื่อนออกไปแล้วแล้วก็ดึงออก ปับ โอเค ข้างบนก็เหมือนกัน ไอ้ก้านเนี้ยก้านนี้ที่มาจากมือจับอะแกะเหมือนกันเลย ลองหาดูอะส่องให้ดูก็ได้ เห็นไหม นั่นแหละ เอื้อไม่ออกว่ะ รู้ไม่ต้องถอดว่ะ ลองดูกัน ปลั๊กอันนี้ ปลั๊กอันนี้ น่าจะกดเข้าไป เห็นไหมน่าจะกดข้างในแล้วดึงออกเดี๋ยวลองดู ไม่แน่ใจ มุมมันแคบเหลือเกิน โว หรืองัดวะ ไม่น่าใช่ ไม่อย่างนั้นต้องตัดอันนี้ออกก่อนแล้วค่อยพันใหม่ เดี๋ยวเอาเคเบิลไทพันใหม่ เอ เอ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  ทำไมมันแคบขนาดนี้เนาะ ไอ้นี่ก็ขวางจังเลย ลองเอานี้ออกสิ เออ มันปึ๊ก มาแล้วเว้ย ติดเสาค้ำ มาว่ะ มาว่ะ นี่ มาว่ะแต่ก็ติดว่ะ กลไกมันเหรอ อันนี้ดึง อันนี้น่าจะเป็นล็อก ล็อก เสร็จแล้วตัวนี้ เนี่ย ตัวนี้เป็นเปิดประตู ส่วนมอเตอร์ตัวนี้ เดี๋ยวลองดูที่มันทำงานยังไงนะ อ๋อสวัสดีครับพี่
สวัสดี
ซ่อมล็อกมันค้างครับ โอ้มันหมุนตรงนี้นี่ ผมไม่เคยเห็น เอ้มือบิดมันค้าง โอ้มันหมุนอย่างนี้ ปับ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  ส่วน ที่เราคิดว่ามันค้างน่าจะเป็นตัวนี้ มันดัน ก็สุดนี่หว่า หรือไม่เสียวะ ฉีดน้ำมันหน่อย จริงอยากรื้อมอเตอร์มาเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ดีกว่านะ <laughs> ไม่ดีกว่า กรึบกรึบกรึบ โอเคลื่นปึ๊ด ประกอบกับ เยี่ยมมารื้อมาดู <laughs> รื้อเสร็จแล้วสบายใจ โอ้ เหมือนกับว่า เอ๊ะ กลัวว่าจะต้อง ใส่เขี้ยวก่อนประกอบป่ะวะ ดูสิ นี่มันน่าจะมองไม่เห็นนะ มันต้องใส่ก่อนมองไม่เห็นหรอก ทุลักทุเลชิบหาย โอเค นี่เป็นที่กลไกตัวนี้ เฮ้ย ไอตัวนี้มันลงล่างล็อกไม่ใช่เหรอ ตอนแรกมันอยู่ข้างบนนะ กึ๊บ อันนี้ล็อกประตู เออว่ะ ไอ้ข้างในมันไม่ถึงเว้ย ไม่ใช่นี้หรอก ตัวนี้ ตัวนี้ล็อก มันติดที่ตัวนี้ ผมว่าไม่ต้องรื้อออกมาหรอกเอาน้ำมันหยอดก็หาย <laughs> เสร็จแล้ว สวัสดี